สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DAIKI Z กับผมตะวันเช่นเคยครับกับเรื่องบลีชเทพมรณะภาคสงครามเลือดพันปี part ที่3ตอนที่13และ14ครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเชิญรับชมได้เลยครับ สถานการณ์ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพลังของอุคิทาเกะเนี่ยยังคงช่วยค้ำจุนไว้อยู่ครับส่วนทางด้านยูฮาบักเองก็เหมือนจะนั่งหลับไปแล้วล่ะครับตัดไปทางด้านของอิชิดะก็ดูเหมือนว่าพลังของอาสวานกับยูฮาบักเนี่ยจะสลับกันตอนที่ยูฮาบักนั้นหลับครับทำให้อาสวานเนี่ยมองเห็นอนาคตครับอิชิดะเองก็ร้อนตัวนะและบอกว่ามองเห็นการทรยศของผมหรือยังไงครับถึงได้เป็นกังวลแบบนั้นอาสวานเองก็บอกว่าทำไมถึงพูดแบบนั้นเล่า อะไรข้ายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เจ้าน่ะรู้ดีว่าไม่อาจปิดบังได้เมื่ออยู่ต่อหน้าพลังของฝ่าบาทสินะก็เลยเผลอสารภาพความจริงในใจออกมาโดยไม่รู้ตัวอย่างนั้นหรือแต่อิชิดะเนี่ยก็ยังคงปฏิเสธนะครับตัดไปทางด้านของ13หน่วยพิทักษ์กันบ้างก็ใกล้จะถึงปราสาทแล้วนะแต่ก็ถูกขวางไว้ด้วยเจราดครับเจราดนั้นบอกว่าเก่งมากเจ้าพวกผู้บุกรุกเอ๋ยที่มาได้ถึงตรงนี้ฮิราโกะชินจิเองเนี่ยก็บอกว่าข้าไม่ได้มาหาเจ้าสักหน่อยนะเจ้านั่นแหละกระโดดลงมาที่นี่เองนี่เจราดเองก็บอกว่าต่อให้เป็นแบบนั้นพวกเจ้าก็มาได้แค่นี้แหละถ้าอยากผ่านตรงนี้ไปก็ต้องโค่นข้าลงให้ได้เสียก่อน จังหวะนั้นเองซุยฟงเนี่ยก็จะบวกแล้วล่ะครับแต่ก็โดนเรนจิเนี่ยตัดหน้าไปเสียก่อนครับ อะเดะไม่ใช่ว่าโดนยิงร่วงไปแล้วหรอซึ่งนั่นเนี่ยเป็นเพราะว่าหลังจากที่แพ้ให้กับอิชิดะเรนจิเนี่ยก็ได้แก๊งไวเซิร์เนี่ยช่วยเอาไว้ครับเพราะดูเหมือนว่าอิชิดะเนี่ยจะไม่ได้ยิงถึงจุดตายครับตัดกลับมาปัจจุบันฮิราโกะเนี่ยจึงฝากให้เรนจิเนี่ยจัดการหน่อยได้ไหมแต่เจราดเนี่ยก็ปัดอาวุธของเรนจิออกนะครับแล้วขวางไม่ให้ทุกคนไปครับแล้วก็บอกว่าข้าบอกไปเมื่อไรว่าให้สู้กันแบบตัวต่อตัวน่ะ สู้กันแบบตัวต่อตัวน่ะต่อให้เกิดปาฏิหาริย์เนี่ยก็ไม่อาจเอาชนะข้าได้บุกเข้ามาพร้อมกันนั่นแหละ ตัดไปทางด้านของนักเลอวากันบ้างก็นั่งพรรณนาว่าจบไปหนึ่งคนเนี่ยก็จะมีมาอีกคนอยู่ดีการต่อสู้เนี่ยไม่มีวันจบจริงๆเลยนะก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้ครั้งต่อไปเนี่ยข้าน่ะขอพูดถึงกองกำลังพิเศษให้ฟังหน่อยก็แล้วกันนะหัวหน้ากองกำลังพิเศษเนี่ยก็คือลีเย่เป็นควินซี่คนแรกที่ฝ่าบาทเนี่ยมอบชิปให้ฐานะของเขาเนี่ยไม่อาจสั่นคลอนได้แต่ว่าเพอร์นิด้ากับเจราเนี่ยเป็นควินซี่ที่ฝ่าบาทเนี่ยยังไม่ได้มอบพลังให้ในบรรดาชแตนลิเตอร์ทุกคนน่ะมีเพียงแค่พวกเขาสองคนเท่านั้นที่ฝ่าบาทเนี่ยแค่เลือกชิปที่ตรงกับพลังที่ทั้งสองคนเนี่ยมีอยู่แล้วให้พอแบบนั้นน่ะจึงมีข่าวลือแปลกๆเกี่ยวกับตัวตนของทั้งสองคนนั้นน่ะอยู่เสมอยังไงล่ะ ว่ากันว่าตัวตนของเพอร์นิด้าเนี่ยคือแขนซ้ายของเรโอและตัวตนของเจราเนี่ยคือหัวใจของเรโอน่ะ เฮ้อทั้งที่เป็นควีนซี่แต่ทำไมถึงมีข่าวลือเกี่ยวกับเลโอล่ะคงจะสงสัยใช่ไหมล่ะแต่ว่าคงไม่ได้ยินที่ข้าพูดแล้วใช่ไหมนะและคนที่นัดเลวากำลังเล่าให้ฟังอยู่เนี่ยก็คืออิจิโกะที่นอนเดี้ยงอยู่กับพื้นครับอิโนอุเอะกับซาโดะที่มาถึงเนี่ยก็รีบเข้ามาดูทันทีนะครับแต่อิจิโกะเนี่ยก็พยายามจะบอกว่า อย่าเข้ามานะทางด้านของซาโดะเองก็กระโดดเข้ามาปะทะกับนัดเลวาเต็มๆเลยนะครับแต่ว่าชื่อท่านี่โคตรยาวเลยนะแต่ก็ไม่โดนครับและก็เข้าไปยังพื้นที่ของนัดเลวาพอดีเลยนะซึ่งก็คือสระพิษครับนัดเลวานั้นบอกว่าถ้าเหยียบเข้ามาในสระนี้แม้จะไม่ถึงตายแต่สามารถลดภูมิต้านทานของสิ่งที่ข้าเลือกได้และสิ่งที่ข้าเลือกในครั้งนี้เนี่ยก็คืออนุวิญญาณยังไงล่ะ ตอนนี้พวกเจ้าเนี่ยได้รับอนุวิญญาณเข้มข้นสูงมากๆของวาเวลแห่งนี้จนเกิดอาการอนุวิญญาณเป็นพิษนะสิเพราะพลังของข้าก็คือ The Death Dealing ปริมาณมรณะยังไงล่ะควบคุมปริมาณถึงตายของสิ่งที่เลือกแต่ถ้าจะทำแบบนั้นข้าน่ะต้องนำสิ่งที่ข้าเลือกใส่ไปในร่างกายในปริมาณมากถ้าเลือกเลือดก็ต้องดื่มเลือดเข้าไปเยอะๆแต่วันนี้น่ะข้าน่ะดื่มอะไรมาเยอะจนอิ่มแป้ไปแล้วล่ะสิข้าเลยอยากให้รออยู่แบบนั้นจนกว่าข้าจะเริ่มหิวนะทันใดนั้นเองโยรุอิจิเนี่ยก็โผล่มาแล้วบอกว่าเจ้านี่น่ะพูดอะไรพิลึกไม่เข้าท่าเลยนะถ้าอีกฝ่ายขยับร่างกายไม่ได้แค่รัดคอให้ตายก็สิ้นเรื่องแล้วนัดเลวาก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยพูดจริงเหรอนั่นน่ะแต่ก่อนแบมบี้เองก็พูดคำนี้กับข้าเหมือนกันนะตอนนั้นน่ะข้าเคืองมากตอนนี้ก็เคืองเหมือนกันช่างไม่มีความละเอียดอ่อนเอาซะเลยนะและก็เตะโยโรอิจิครับแต่ก็ไม่โดนนะครับเจ๊แกเนี่ยหลบได้แบบสวยๆเลยนะพร้อมกับถามว่าความละเอียดอ่อนนี่มันยังไงนะนั่นมันคือการดูถูกคู่ต่อสู้งั้นหรือนัดเลวาก็บอกว่าผิดแล้วมันคือการจัดการคู่ต่อสู้ด้วยสไตล์ของตัวเองต่างหากล่ะโยโรอิจิเองก็แปลงร่างครับนัดเลวาเองก็ยิงธนูโจมตีนะแต่ก็ถูกโยโรอิจิเนี่ยสวนกลับด้วยลูกธนูของเขาเองนั่นแหละจนกระเด็นไปไกลเลยนะส่วนทางด้านเจโยโรอิจิเนี่ยก็รีบใช้ชุนโคไรจินเซนเคเป็นสายฟ้าฟาดใส่นัดเลวาเต็มๆเลยนะครับตัดไปทางด้านของเจราดกันบ้างนะก็ถูกเล่นงานจนยับเลยแหละครับเลนจีเองก็บอกว่าเฮ้ยคิดว่าฝ่ายข้าเนี่ยมีระดับหัวหน้าหน่วยแห่ง13หน่วยพิทักษ์เนี่ยอยู่กี่คนกันฮะลำพังแค่เจ้าคนเดียวเนี่ยไม่มีทางเอาชนะได้หรอกนะเจราดเนี่ยก็บอกว่าไม่มีทางเอาชนะได้คิดแบบนั้นงั้นหรือถ้าอย่างนั้นหากข้าเอาชนะพวกเจ้าได้เนี่ยก็คงเป็นปาฏิหาริย์ใช่หรือไม่รู้กันหรือเปล่าว่าปาฏิหาริย์นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนไหนต่อให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นในช่วงที่ไม่มีอะไรผู้คนเนี่ยก็จะไม่รับรู้ว่านั่นคือปาฏิหาริย์ เฮ้อโชคดีเสียจริงคนเราน่ะมักต้องเจอเรื่องแปลกประหลาดกันบ้างแค่คิดแบบนั้นก็พอแล้วสมแล้วแหละที่เป็นระดับหัวหน้าแห่ง13หน่วยพิทักษ์ เก่งมากที่ทำให้ข้าบาดเจ็บได้ถึงขนาดนี้ ปาฏิหาริย์สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตกอยู่ในวิกฤตนั่นแหละคือปาฏิหาริย์เบคุยะที่เห็นพูดมากเนี่ยก็ใช้เซมบงซากุระจัดการแม่งเลยแหละครับหมวกหลุดเลยนะแถมซ้ำเข้าไปอีกเอาแบบชัวร์เลยนะเลือดอาบเต็มพื้นเลยแหละครับและทั้งหมดเนี่ยก็รีบมุ่งหน้าไปกันต่อนะจากนั้นก็เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นครับทุกคนเนี่ยก็รับรู้ในทันทีนะส่วนอิโนเอะเองก็เกือบโดนเศษตึกเนี่ยถล่มใส่หัวแล้วล่ะครับแต่ก็ได้โยรุอิจิเนี่ยช่วยเอาไว้นะพร้อมก็บอกว่าเร่งรักษาตัวเองแล้วก็คนอื่นๆแล้วก็ล่วงหน้ากันไปก่อนเลยนะถ้าเราไม่รีบเอาชนะยูฮาบะให้ได้โลกนี้จบเห่แน่ซึ่งก็ดูเหมือนว่าการสั่นไหวนี้เนี่ยจะส่งตรงไปถึงทุกโลกเลยล่ะครับทางอุคิทาเกะเองที่พยายามค้ำจุนอยู่เนี่ยก็เริ่มสลายไปเหมือนกันครับส่วนพวกอิจิโกะเนี่ยก็ฟื้นตัวกันอย่างไวเลยนะโยรุอิจิเนี่ยจึงให้ล่วงหน้ากันไปก่อนเลยครับและตนเนี่ยจะตามไปก็ต่อเมื่อเห็นศพของเจ้านัทเลวาซะก่อนครับส่วนนัทเลวาเองก็เดินออกมาแบบหล่อเท่ครับแล้วก็คิดว่าแบบนี้เนี่ยคงโดนฝ่าบาทโมโหแน่เลยโยรุอิจิเนี่ยก็บอกว่าวางใจเถอะเจ้าน่ะไม่โดนว่าหรอกเพราะข้าเนี่ยจะเป็นคนจัดการทั้งยูฮาบัต และก็เจ้าเองนัทเลวาเองก็บอกว่าโดยใช้ไอ้ที่เรียกว่าไลจินอะไรนั่นน่ะหรอแบบนี้ก็ลำบากอยู่เหมือนกันแฮะทันใดนั้นก็มีอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นไลจินเซนเคตั้งหากย่าถ้าดูถูกท่านพี่ละก็ข้าจะสู้กับเจ้าให้ดูซึ่งก็คือยูชิโร่ครับพร้อมก็บอกว่าตนเนี่ยมาช่วยท่านพี่แล้วนะเจเกก็ทำหน้าแบบอำมหิตเลยนะยูชิโร่ไม่ได้เจอกันแค่ไม่นานดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งขึ้นมากเลยสินะนอนก็แบบครับข้าดีใจที่ท่านพี่เนี่ยรู้ได้สักทียูชิโร่นะแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะครับลองไห้ขี้มูกโป่งไปเลยล่ะครับเจแกก็แบบ ลืมไปว่าเจ้านี่เนี่ยมันซื่อบื้อขนาดที่ไม่เข้าใจคำประชดประชันเลยนะนัทเลวาเองก็ง้างธนูแล้วก็บอกว่าจบเรื่องน่าซาบซึ้งเอาไว้แค่นั้นแหละคุณหนูเนี่ยจะเป็นคนสู้กับข้าใช่ไหมน้องเนี่ยก็รีบบอกเลยนะว่าข้าเป็นผู้ชายเฟ้ยแล้วก็พุ่งเข้าไปซัดหน้านัทเลวาแบบเต็มๆเลยนะครับพร้อมคอมโบต่อยรัวๆเลยนะนัทเลวาเนี่ยกลิ้งเป็นกระสอบทรายเลยครับพร้อมก็บอกว่ารอเดี๋ยวสิอะไรกันแข็งแกร่งเป็นบ้าเลยไม่ใช่หรือไงเนี่ยนอนเองก็บอกว่าแน่นอนสิเพราะข้าน่ะคือหัวหน้าตระกูลชิโฮอินรุ่นที่23เลยนะชิโฮอินยูชิโร่ซากิมุเนะไม่มีทางพ่ายแพ้กับควินซี่อยู่แล้วพร้อมกับโจมตีกระหน่ำด้วยชุนโคบากุเอ็นมูโซ ระเบิดตูมตามเลยล่ะครับส่วนพวกอิจิโกะเนี่ยก็ยังคงมุ่งหน้าต่อไปครับตัดไปทางด้านของแก๊ง13หน่วยพิทักษ์เนี่ยเจราดเนี่ยก็ฟื้นคืนกลับมาครับพร้อมกับขนาดตัวที่ใหญ่มหึมาเลยนะทำให้แม้แต่คนที่อยู่ห่างไกลเนี่ยก็สังเกตเห็นครับเจราดเองก็ตะโกนบอกทันทีชื่อของข้าคือเจราดวาคิลี่ชีพของข้าคือเอ็ม The Miracle เจราดหรือก็คือปาฏิหาริย์นั่นแหละครับพลังของข้านั้นคือการเปลี่ยนส่วนที่ได้รับบาดเจ็บให้กลายเป็นขนาดแห่งพระเจ้า ข้าจะพูดอีกครั้งสมแล้วที่เป็นถึงระดับหัวหน้าหน่วยแห่ง13หน่วยพิทักษ์ เก่งมากที่ทำให้ข้าบาดเจ็บได้ถึงปานนั้น นี่น่ะเป็นครั้งแรกที่พลังแลกเปลี่ยนทำให้ข้าตัวใหญ่ได้ถึงขนาดนี้แล้วก็จับอาคารโยนโจมตีทันทีครับทุกคนก็แบบชิบหายแล้วก็หนีกันไปคนละทิศทางครับฮิราโกะเองก็ช่วยโมโมะหรือฮินาโมริเอาไว้ได้ทันนะครับแต่ก็ถูกเจล่าเนี่ยเอามือกระแทกติดพื้นทันทีครับแต่ก็ยังรอดมาได้นะโมโมเองก็ใช้พลังของตนเนี่ยส่งทั้งคู่เนี่ยลอยขึ้นไปครับฮิราโกะเองก็ใช้วิธีทำลายที่91เซนจูโคเทนไทโฮโดนเข้าหน้าไปเต็มๆเลยนะตามด้วยโมโมะที่ยัดพลังเข้าปากครับระเบิดไปเต็มๆนะแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผลโดนตบร่วงไปทั้งคู่เลยครับทางเบียคุยะเองก็ใช้เซมบงซากุระเนี่ยโจมตีนะแต่ก็ไม่ได้ผลเช่นกันครับตุยฟงเองก็ใช้จาคุโฮไรโคเบนแต่ก็ไม่ได้ใช้สักทีครับเจ๊แกเนี่ยโดนปัดกระเด็นทั้งคู่ครับทั้งเบียคุยะแล้วก็ซุยฟงนะส่วนเรนจิกับรูเคียเนี่ยก็โดนเป่ากระเด็นครับเรียกได้ว่าโดนจัดการเละทั้งหมดเลยแหละครับตัดไปทางด้านของนัทเรวากันบ้างก็ยืนไม่เกียมเลยนะโยรุอิจิเองก็ชมน้องชายของตนอยู่นะครับแต่ว่านัทเรวาเนี่ยก็ยังไม่ตุยนะครับพร้อมก็บอกว่า ฮ่าข้าบอกไปแล้วไม่ใช่หรือว่าข้าจะรับสิ่งที่เลือกเข้ามาในร่างกายในปริมาณมากและก็ควบคุมปริมาณถึงตายของสิ่งนั้นน่ะข้าน่ะต้องขอขอบใจที่อัดแรงดันวิญญาณใส่ข้าจนปางตายนะแต่ตอนนี้แรงดันวิญญาณของพวกเจ้าเนี่ยไม่อาจฆ่าข้าได้อีกแล้วซึ่งบาดแผลเนี่ยก็หายไปจนหมดเลยล่ะครับนัทเลวาเองก็บอกว่าเมื่อปริมาณถึงตายเพิ่มขึ้นก็หมายความว่ามีภูมิคุ้มกันสูงขึ้นยังไงล่ะถ้าพวกเจ้าไม่รีบแล้วก็นอกจากจะฆ่าข้าไม่ได้แล้วพวกเจ้าเนี่ยจะไม่สามารถทำให้ข้าเนี่ยบาดเจ็บได้เลยด้วยซ้ำยูชิโร่เองก็ใช้ชุนโคเนี่ยเข้าไปโจมตีทันทีเลยนะโยรุอิจิเองก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนยูชิโร่พูดง่ายๆก็คือต่อยไม่เข้านั่นแหละครับแล้วยูชิโร่เนี่ยก็โดนยิงไป3ดอกเน้นๆแตกหนึ่งคือไม่แน่นอนโยรุอิจิเนี่ยก็รีบเข้ามาดูนะส่วนนัทเลวาก็บอกว่ารู้สึกว่าจะเข้าใจพลังของข้าช้ากว่าที่คิดอีกนะ แบบนี้เนี่ยอันตรายถึงตายได้เลยนะชิโฮอินโยรุอิจิตัดกลับไปทางด้านของอิชิดะกับอัสวานนะครับอัสวานนั้นก็บอกว่าถ้าเจ้ายืนอยู่ตรงนี้ในฐานะผู้สืบทอดก็ลองพิสูจน์ให้ข้าเห็นหน่อยสิ ว่าเจ้าน่ะไม่ใช่คนทรยศน่ะและอัสวานเนี่ยก็ชักดาบโจมตีจนอิชิดะเองเนี่ยก็ถอยออกมาด้านนอกครับซึ่งก็มาเจอเขากับใครรู้ไหมครับทุกคนอิจิโกะยังไงล่ะครับรวมถึงอิโนเอะกับซาโดะด้วยนะส่วนอัสวานที่ตามมาเนี่ยก็บอกว่าดูเหมือนว่านักแสดงเนี่ยจะมาครบแล้วสินะโชคดีเหลือเกินนะอิชิดะอุริวแม้แต่โชคชะตาก็ยังมาช่วยเจ้าพิสูจน์ตัวตนให้ข้าเห็นพิสูจน์ให้ข้าเห็นซะสิถ้าเจ้าน่ะไม่ได้เป็นผู้ทรยศก็ฆ่าพวกมันที่อยู่ตรงนี้ให้ข้าดูสิข้าน่ะมองเห็นอยู่แล้วว่าเจ้าจะตอบว่าอย่างไร อิชิดะอูริวอิจิโกะที่สังเกตเห็นดวงตาของอัสวานเนี่ยก็บอกว่านั่นน่ะมันเหมือนกับของยูฮาบักเลยส่วนทางด้านอิชิดะเนี่ยก็โจมตีอิจิโกะทันทีครับทำให้การต่อสู้ของทั้งสองเนี่ยเกิดขึ้นอีกครั้งครับและก็ย้อนอดีตก่อนที่อิชิดะเนี่ยจะรู้ความจริงครับในบันทึกนั้นบอกว่าจักรพรรดิยูฮาบักไม่ใช่พระผู้ช่วยให้รอดของควินซี่และเช่นเดียวกันในวันที่แม่ของอิจิโกะต่อสู้เพื่อปกป้องอิจิโกะอยู่นั้นหรือแม้แต่คนอื่นๆยูฮาบักเนี่ยต้องการที่จะรักษาบาดแผลจากการต่อสู้รบเมื่อพันปีก่อนครับและก็ขึ้นครองราชย์เสียเองนะจึงใช้เอาเวเลนหรือการคัดเลือกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วงชิงพลังและก็ภาคชีวิตของเราควินซี่มาครับเพื่อเอามาสำหรับเพิ่มพลังให้กับตนเองครับและในบันทึกของอาจารย์ของอิชิดะเนี่ยก็ยังคงมั่นใจนะว่ายูฮาบักเนี่ยจะไม่มีวันให้อภัยกับโลกที่ทอดทิ้งควินซี่เขาเนี่ยจะต้องกลับมาเพื่อยุติโลกอันน่ารังเกียจนี้และพวกเราในฐานะควินซี่ที่อาศัยอยู่บนโลกนี้จึงมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบครับเมื่อเวลานั้นมาถึงพวกเราเนี่ยจำเป็นต้องหยุดยั้งเขาหยุดเขาด้วยความภาคภูมิใจที่เรามี เพื่อปกป้องโลกและปกป้องบุคคลที่พวกเรารัก ตัดกลับมาปัจจุบันอิชิดะเนี่ยก็ยังคงบวกกับอิจิโกะต่อไปนะครับและด้วยเหตุผลนั้นเนี่ยอิชิดะเนี่ยจึงคิดที่จะเข้าหายูฮาบัตครับและแสดงพลังให้เขาได้เห็นเพื่อตบตาผู้คนรอบข้างครับแล้วก็ตัดกลับมาที่การต่อสู้อีกครั้งก็ยังคงดูเดือดนะอิจิโกะเองก็ใช้เกซึกะเทนโชรอสตึกขาดเลยล่ะครับแล้วตึกมันก็เด้งกลับลงมาด้วยนะจากนั้นพื้นที่เนี่ยจะปกคลุมด้วยควันครับและอิจิโกะเนี่ยก็หายไปนะเหลือเพียงดาบแค่หนึ่งเล่มที่ลอยอยู่ครับแล้วก็โจมตีมาจากทางด้านหลังของอิชิดะพร้อมกับดึงดาบกลับมานะแล้วก็โจมตีไปอีกทำให้การปะทะของทั้งคู่เนี่ยเกิดการระเบิดออกครับแล้วก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทางนะอิจิโกะเนี่ยก็เกือบตกนะแต่ก็ได้ซาโดะเนี่ยเหวี่ยงขึ้นมาได้ทันครับเพื่อมาสู้กับอิชิดะต่อตัดกลับไปทางด้านของแก๊งสาวๆกันบ้างนะครับทุกคนที่มาหายูฮาบักเนี่ยในตอนที่กำลังนอนหลับอยู่นะครับแบบมาลักหลับเลยก็คือจะมาฆ่านั่นแหละแล้วก็เข้าไปโจมตีทันทีครับตัดไปทางด้านของโยรุอิจิเองก็พายูชิโร่นี่ครับเพราะอาการไม่ค่อยดีแล้วนะแต่นัทเลวาเนี่ยก็ตามทันแล้วก็บอกว่าสมกับเป็นอดีตผู้บัญชาการหน่วยลับจริงๆนะเจ้าเนี่ยไวมากเลยนะไวเหลือเกินนะแต่ว่านะเผอิญว่าข้าเนี่ยก็มั่นใจในความเร็วของตัวเองเหมือนกันนะโยรุอิจิเองก็ใช้ชุนโคเข้าโจมตีทันทีครับแต่ก็ไม่โดนเลยนะนัทเลวาก็บอกว่าช่างเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักฟังคนอื่นเลยนะพลังนั้นน่ะโยรุอิจิเองก็บอกว่าได้รับภูมิคุ้มกันไปแล้วอย่างนั้นเหรอและนั้นละวาเนี่ยก็โดนเตะพร้อมกับเหวี่ยงกระเด็นไปครับตัดไปทางด้านของเจรัดก็เดินตัวเป้งหัวเราะไปเรื่อยๆนะพางตามหาคนที่ยังเหลืออยู่นะซึ่งก็คือโมโมะหรือฮินาโมริเนี่ยก็โดนเล่นงานครับโดนทุบทั้งตึกเลยนะส่วนเจรัดเนี่ยก็บอกว่าเป็นถึงระดับหัวหน้าหน่วยแห่ง13หน่วยพิทักษ์อยู่ต่อหน้าปาฏิหาริย์ของข้ากลับทำได้แค่นี้อย่างนั้นหรือทันใดนั้นหัวหน้าโรสเนี่ยก็ปรากฏตัวครับพร้อมกับบอกว่าคงเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนั่นแหละผู้หญิงใกล้ตายแค่คนเดียวเนี่ยเจ้าเนี่ยยังฆ่าไม่ได้เลยนะคงเรียกอย่างอื่นไม่ได้นอกจากปาฏิหาริย์แล้วแหละของแบบนั้นน่ะมันไม่เรียกว่าปาฏิหาริย์หรอกเหล่าไวเซิร์สเนี่ยจะแสดงปาฏิหาริย์ที่แท้จริงให้เห็นเองและนี่เนี่ยก็คือการรวมตัวของเหล่าฮีโร่ ไวเซิร์ชแบบหล่อเท่ไงล่ะแบบเน้นเท่ไว้ก่อนนะแพ้ชนะค่อยว่ากันครับทุกคนตัดไปทางด้านของริลุกะกับยูกิโอะที่ตอนแรกอยู่ในกล่องนะครับก็ลงไปที่โซโซเซตี้หน้าคฤหาสน์ของชิบะคูคาคุซึ่งก็เห็นเศษเสี้ยวบางสิ่งบางอย่างมากมายเนี่ยตกลงมาจากด้านบนครับในโซโซเซตี้เองพวกยมทูตเนี่ยก็หนีกันจ้าละวันเลยแหละครับทางไอเซนเนี่ยก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมนะครับพร้อมกับบอกว่าให้ตายสิมัวทำอะไรกันอยู่ซึ่งสิ่งที่หล่นมาเนี่ยทุกคนรู้ไหมครับว่าคืออะไรก็คือเจ้าลีเย่นั่นแหละครับที่โดนชุนซุยกับนานาโอะเนี่ยสอยล่วงลงมานะกลายเป็นลูกเจี๊ยบไปแล้วแต่ก็ถูกคนคนหนึ่งจัดการได้ครับซึ่งเขาคนนั้นก็คือคิระที่โผล่มาแบบดามเหล็กครับทุกคนส่วนตรงรูๆเนี่ยก็มีเสี้ยวพระจันทร์แบบหล่อเท่มากกันนะคิระนั้นบอกว่าช่างเป็นนกที่ส่งเสียงร้องเก่งจริงๆข้าหนวกหูเกินจะทนแล้วนะมันสะเทือนรูของข้าก็พี่เล่นรูบัลเลอร์เลยลีเย่เองก็ถามว่าใครกันเจ้าเป็นใครคิระก็บอกแบบหล่อเท่เลยนะ ว่าคนตายน่ะ ตัดไปยังอดีตของอิจิโกะกับอิชิดะในช่วงม.ปลายทั้งคู่เนี่ยได้คุยกันนะครับอิจิโกะเองก็ถามเกี่ยวกับว่าทำไมไม่ไปโรงเรียนที่มีแต่คนเก่งๆล่ะลูกชายของหมอไม่ได้อยากเป็นหมอหรอกหรอแต่อิชิดะเองก็ไม่ได้คิดว่าตนเนี่ยอยากเป็นหมออีกแล้วครับและอิชิดะเนี่ยก็ไม่ได้บอกอะไรกับอิจิโกะอีกเลยครับนั่นเป็นเพราะว่าวันหนึ่งอิชิดะเนี่ยไปเห็นพ่อของตนเนี่ยกำลังแยกชิ้นส่วนแม่ของตนที่ตายไปแล้วครับอิชิดะเนี่ยจึงไม่อยากเป็นแบบนั้นตัดกลับมาปัจจุบันอีกครั้งอิจิโกะเองก็ถามอีกครั้งว่าคราวนี้ขอถามให้ชัดเจนก็แล้วกันอิชิดะทั้งเหตุผลที่นายอยู่กับควินซี่และเหตุผลที่นายคิดจะสู้กับพวกเราอิชิดะเองก็ยื่นกุญแจให้ดูแล้วก็บอกว่านี่น่ะคือกุญแจสุริยะมีการแจกจ่ายให้กับ Stand Leader ทุกคนเพียงแค่ยกขึ้นบนแผ่นโลหะที่เรียกว่าประตูสุริยะที่อยู่ในจุดต่างๆบนวาเวล ก็สามารถเคลื่อนย้ายจากประตูสู่ประตูได้ จากตรงนี้ไปประมาณ5ชั้นจะมีประตูสุริยะที่เตรียมไว้เพื่อบุกรุกโลกอยู่พวกนายใช้ประตูนั่นหนีออกไปที่โลกซะ ส่วนฉันเนี่ยจะอยู่ที่นี่ และทำลายยูฮาบักไปพร้อมกับวาเวลซะทำให้อิจิโกะที่ได้ฟังเนี่ยก็เดินไปกระชากคอเสื้อพร้อมก็บอกว่าอย่ามาพูดบ้าๆนะอิชิดะทำไมไม่พูดว่าให้เรามาร่วมกันสู้ล่ะที่ผ่านมาน่ะเราทำแบบนั้นมาตลอดไม่ใช่หรือไงอิชิดะเองก็บอกว่าก็ฉันรู้ว่านายจะต้องพูดแบบนี้ก็เลยมาที่นี่โดยที่ไม่บอกพวกนายไงล่ะอิจิโกะเองก็บอกว่าจัดการเจ้ายูฮาบักได้ก็จบแล้วไม่ใช่หรออิชิดะเองก็บอกว่าไม่มีทางหรอกพวกนายไม่มีวิธีจัดการเจ้านั่นหรอก อิจิโกะเองก็ถามว่าแล้วนายต้องเป็นคนทำหรือยังไงวะอิชิดะเองก็บอกว่าเรื่องนี้มีแค่ฉันเท่านั้นที่ทำได้ฉันน่ะ สืบทอดสายเลือดมาจากอาจารย์และแม่ของฉันจึงมีแค่ฉันที่ทำได้นี่น่ะเป็นการกระทำที่คิดมาอย่างดีแล้วรีบไปซะก่อนที่อัสวานจะรู้เรื่องนี้ทันใดนั้นเองอัสวานก็บอกว่าไม่เห็นเข้าใจเลย ก่อนที่จะรู้เรื่องนี่หมายถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ ข้าเคยบอกไปแล้วนี่ว่าข้ามองเห็นแล้วว่าเจ้าเนี่ยตอบว่าอย่างไร อิชิดะอุริวอิชิดะเนี่ยจึงตั้งใจที่จะสกัดอัสวานเอาไว้แทนครับในเมื่อความมันแตกแล้วนะและก็ให้อิจิโกะเนี่ยไปที่ประตูสุริยะครับอัสวานเนี่ยก็บอกว่าประตูสุริยะที่เชื่อมต่อกับโลกนั้นน่ะ ถูกทำลายไปแล้วแหละ ข้าจะทำให้เรื่องมันจบเองอิชิดะอุริวก่อนที่ฟาบาจะตื่นจากบรรทมแล้วก็ปล่อยพลังคล้ายยูฮาบัตออกมาครับอิชิดะที่ได้ยินก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวนะก่อนที่ฟาบาจะตื่นจากบรรทมงั้นเหรอจึงได้บอกกับอิจิโกะว่า นายเห็นใช่ไหมว่าตาของเจ้านั่นเหมือนกับยูฮาบัตพลังของเจ้านั่นจะสลับพลังกับของยูฮาบัตเฉพาะตอนที่ยูฮาบัตกลับอยู่ใช่แล้วตอนนี้ยูฮาบัตไม่มีพลังผู้รู้แจ้งทรงสภานุภาพยูฮาบัตอยู่ที่ชั้นบนสุดของวาเวลไปข้างบนซะคุโรสกิอิจิโกะเองก็ยังคงไม่ยอมนะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ยอมนะแล้วก็วิ่งขึ้นไปทันทีครับส่วนอัตวานเนี่ยก็ไม่คิดจะตามแม้แต่น้อยเพราะว่าตนนั้นเห็นทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วเจ้าพวกนั้นน่ะตายแน่ไม่จำเป็นต้องตามไปหรอกอิชิดะเองก็บอกว่างั้นเหรอสิ่งที่เรียกว่าอนาคตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ไม่ใช่เหรออัสวานก็บอกว่าน่าตกใจจริงๆนะอิชิดะอุริว ราวกับเป็นคนละคนต่างจากเมื่อครู่นี้เลยนะ เจ้าในตอนนี้มีสีหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง อิชิดะก็ง้างธนูแล้วบอกว่าแสดงว่าไม่เคยมองเห็นผมที่เต็มไปด้วยความหวังสินะดูเหมือนว่าสำหรับคุณแล้วพลังนั่นน่ะจะห่างไกลจากคำว่าผู้รู้แจ้งทรงสภานุภาพนะและการต่อสู้ของทั้งสองก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วตัดไปยังอีกที่ก็ดูเหมือนว่าพ่อของอิจิโกะกับพ่อของอิชิดะเนี่ยก็มาถึงวาเวลแล้วเช่นกันครับโดยใช้เหรียญเก่าๆเป็นบัตรผ่านของปู่อิชิดะครับทางด้านอิจิโกะเองก็กำลังมุ่งหน้าไปหายูฮาบัตครับตัดไปทางด้านของยูฮาบัตแล้วก็แก๊งสาวๆเนี่ยก็ดูเหมือนจะพ่ายแพ้ครับซึ่งก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะแลมเพิร์ดนั้นบอกว่าชิไม่ได้หลับอยู่หรือไงน่าเสียดายที่ข้าเนี่ยไม่สามารถฆ่าเจ้าได้ และเรื่องราวใน part ที่3เนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้ครับทุกคนก็รอบทสรุปกันใน part ที่4ครับว่าแต่ว่านะพี่อิจิโกะ part หน้าคงจะได้โชว์เทพครับทุกคน รวมถึงท่านผู้นำไอเซนด้วยนะก็รอติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาตลอดและขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ